สบายดีพี่น้อง มาลังมาลามันยังหากันอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า หากระดึกกระถึกอยู่
ได้บัดมาเอาของเจ้าเด้อบัดนี้
ยิงวางได้เลย
วางนี่เลยนี่
ตกมองได้เลย
ไปใส่แห
เนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง
กุละโตแล้วนี่นะ
สองนี่
เออนี่ เอา
มันไปได้พี่น้อง
เขาก้นบงเจ้ากินนี่นะ
ตกใส่มันไปทางไหน
บ่ไปแล้วพูนไปพูน
แล้วนั่นนะ
กดดากคูเหงาโลด
ใส่เกียร์มัน โอ้ยเบิดเท่านั้น
สร้างเป็น ไปไปเอามา
สี่เลย
เออไปไปเก็บไป
เก็บไปเลยไป เต็มบ่
แล้ว
ตลาดน้ำเจ้า
เต็มว่าคันต่อยได้มักเที่ยวนี่ครับ
ใช้อันไอ้มีธงอันยางมันใส่เนี่ย
บรรยากาศเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนา
เอาไอ้ตัวนะ เออ ตารถเนาะ
นั่นเด้
เออ น้ำตารถเฮากูจะหน่อยเหียบอกมื้อนั้นยังเหีย
เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ยามกลางเว็นตอนที่บ่ายๆ เมื่อกี้นี่ไปยิงออกดากมันเพิ่น โอ้ย ไกลสมควรพี่น้อง โอ้ คนคูเหยาโลด เสียดายจ้อยๆ สว่าก็เล่น หากระชามเต็มในกระตารถ ไม่หนอได้ไล่ชิอัพได้ให้เบิ่งพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ้านนอกบ้านนา หาอยู่หากิน ตามภาษาคนบ้านๆ พี่น้อง เวลาว่างก็ออกลาเวลา นกกะมามันบังบ่ได้ยิงพี่น้อง มาสองสามแนวนกมาบ่มี มาผัดบังบ่ได้ยิง ได้แต้มเดียวเนาะ จักนกไปสั่งสร้างเพิ่นยิง ผมพาไปเก็บแต่ใช้อันนั่นน่ะมาเบิ่งดู
โทรศัพท์มันก็ไอ้คนบ่จัก
ลืมโทรศัพท์
นกเขายิงกันบ่
เออ จะยิงแล้วบ่นั่นน่ะ
จะยิงยังไง
ยิงแล้วตัวหนึ่ง
ธรรมดา เจ้าบ่แล่นไปเลย จะได้ยิงอีกตัวหนึ่งน่ะ
บ่เห็น
มันมาสองผู้ใด
ฮะ
มาสองผู้แม่นบ่
ยังนกอันอาล่างนะ
เออ
บ่เห็น
จัดไปแต้มหนึ่งเต็มพี่น้อง แล้ว
แอกๆ มากัน เอ้า
แล้วนก แล้วนกเขา
เอ๊ะ ผมเห็นมันเสิร์ชวับอยู่ห้วย บ่แล้วแล้วว่ะ
โอ้ย แต่เห็นวีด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 มาเลย
วับโลดห้วย มึงบ่ได้ยังว่ะ
โอ้ย เสียดาย
ย่านตำงาอันงาซาดงานั่นก็พอแห้งเนี่ย งาเดียวจะปูมือสี่ออกมา ห้าวฟองนั่นเลย ไข่แต่มันถือพุ่นน่ะ โอ้ยย่านบ่ถือแท้ๆว่ะ
จัดไปพี่น้อง
ยกขึ้นอีกไหมหนึ่ง วิทย์บ่วิทย์กับคำแล้วแหละวะ
แต้มหนึ่ง
ฟังเรียบร้อย
แม่บลุปปานใดเพิ่นว่า
ตายแล้วก็บ่ตายย่านมันบ่ได้
เฮ้ย ถ้าแม่นอุ้มบ่บังหน้าเต็งนะ เรียบร้อยแอนแอกแอกมา <laughs> ตึงยุกแล้ว
โอ้ยไอ้ทนเอาแท้ๆมาตัวที่สองเมื่อกี้นี่น่ะเนาะ
ตามข้าวแลนไปพ่อกับเจ้าบ่แลนจะยิงอีกตัวน่ะ
เจ้า มันอยู่ในสาย
เนี่ยมาจับตรงนี้
แล้วเจ้าคือบ่ยิง
ตัวกระลางยิงแล้วมันบ่เห็นมันบังกกนี่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวบอก
ลุบหลายเติบพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็จะสองเจ้าสมอยอยู่แล้วนั่งพิษบอดแล้วนะ ไอ้ท่อนมันซื้อมึงเฮิงได้สองตัวเต้นเยกเยกอยู่
ติ
บอก
นี่ไอ้ช่องหาแต่พี่มันยุกใช่แล้วแต่พี่เห็นเต้นกระโจงบอดี้แล้วอุ้มไม่บังหนาเบิด
นี่มันมาต้นนี่เฮาบ่เห็นเลยไอ้ทน
ใช้ลำมันเลยนะ
มันมาต้นนี่เฮาบ่เห็น้
โอ
เต้นมาหาต้นนี่แล้วไปเลยบัดนี้
มันต่อนกพี่น้อง ต่อนกบนพ่อของแท้เพิ่นว่า ยาวเกือบแขนมันว่า โอ้ยพี่น้องเทิงปุ๊ ว่า เพิ่งเพิ่นว่า เพิ่งห้างบักใหญ่
สองโตเห็นตัวเดียว
ยิงนกบ่ได้พี่น้องยิงกบบัดนี้
จมลงนะ
สองตัวพุ่นว่าได้ตัวเดียวมันจมลงไปแล้วหั่นน่ะเพิ่นจะบ่นั่นน่ะ
เออ
โอ้ยเสียดายเด้
โอ้ยได้แต่ตัวเฮายิง มันเจ้ายิงก่อนเด้มันตายไปเหิงนะ
เสียดายเด้
บ่เห็นสิเหลือเนาะไกลบ่ไกลผู้40 เมตรก็บ่ได้ยังกบอยู่นู่นภูน้ำโกโหลอยู่ นี่แหล้วบนตีนเฮานี่แหละของเฮาชอบอยู่ อยู่ดิบ
เอามือคลนคลนแถวนั่นแหละ
ตีนนี่นะขนม
ที่จมลงแห้งใช่บ่
ดิบลงอะไรจมแล้วว่ะ เอามาแก้ส่งมาหน่อย เออเพิ่นได้คนลงแล้วเพิ่นจะสิยิงแล้ว
<laughs> บ่
ว้ายเป็นตาเลยบ่เห็น
เช็ดช้องได้หนึ่งพี่น้อง
แต่นี่เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ตัวหนึ่งก็คือ จมซ้ำเอางมมาทัน บ่เห็นว่าหน่อยเถิด ของเจ้าปังของเฮากับปังคือกันเหรอวะ พี่น้องเอ้ย MC ได้
ใส่กบใส่กบ
MC
ใส่กบ
ฮะหันนะกกเต่าน่ะเออเหงามันโดด
เออ โอ
MC ปั้งของเฮากับปั้งคือกันนะบ่
้ย กุบ
กินกันเพราะบันไดดอก
กุบพอดีปิ้งนี่นะ
โอ้ยปี้มันสองนิ้วนี่ ไปขึ้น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 
ไปเมื่อบัดได้ขึ้นมาเอาซาโพดจม
จมบ่ 40 เมตรเนาะ
บ่ฮอดดอก
มาฮอดบ่30ปลาย
30ยังฮอด
เอออยู่หันแหละ
กลับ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 พี่น้อง
MC ฟาดต่ำตับ M100 ฟาดบัดที่สองก็ต่ำตับคือกัน บ่เห็นว่าเด้
เป่าเอาผู้อ่างหลัง
เอา ว่ากินกันขาดอยู่ดอก MC ก็อ้าย M100 ก็น้องแล้วนะ
เมื่อไปกับโมเฟต
นี่
มันพูดแล้วก็มันไง
ไป
ไปพี่น้อง
ไปขนาดไปเอาสองห้างเลยได้
กลับเลยกลับไปเลยพี่น้อง
หาส่วนนั้นเขาเจ้าผู้เอาเผิงได้นะไป
เก็บตังค์ก่อน
เออนั่นแหละจังหวะสองห้างเลยได้เห็นไหวนี่
ต่ออยู่ ก็บ่ได้ยังก็บ่ได้
สองห้างเลยได้เห็นไหวนี่ไม่ได้ง่ายได้ โอ้หัวหน้ามันนี่ว่าคักเลยเนาะ สองห้าง
บ่ซ้ำเดือนหาอะไรยามนี่
เออแมนอยู่ ย่างนะเอาแบบ